Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound out in the dark where no one
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีหมวกกันน็อกสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ พอดีว่า ไอตัวหมวกกันน็อกอันเดิมอ่ะมันเก่าแล้ว แล้วอาทิตย์หน้าก็จะมีทริปออกเที่ยวด้วย ก็ได้เข้าไปใน Shopee นะคะ แล้วไปเจอร้านร้านหนึ่งชื่อร้าน Daling Shop นะ แล้วก็ได้หมวกกันน็อก ใบนี้มาสวยมากเลย ยี่ห้อโรนินนะคะ ตัวนี้ จะมี ช่องระบายลมอยู่ 3 จุดก็คือด้านหน้าตรงคางอะตรงปากใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีด้านหลังตรงนี้เป็นช่องระบายลมออกด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้นะคะ รูปทรงจะออกแนวแบบเหมือนนักแข่ง เปลือกด้านนอกจะเป็นเปลือก ABS นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าผ่านมอก.เรียบร้อยแล้ว นี่และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเขาจะมีตัวเหมือนแบบ นี่สปอยเลอร์ใช่ไหมเขาเรียกสปอยเลอร์ใช่ไหมคะตัวนี้เป็นทำเหมือนแบบของแต่งให้มันดูแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะถ้าใครอยากจะดูว่าด้านในมันเป็นยังไง ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ตรงนี้นะ ในตัวในหมวกนะคะ จะเป็นผ้าแบบมีฟองน้ำนุ่มๆ ค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็ เข้ารูปนะคะ เวลาเราสวมใส่นะ สายรัดคางนะคะ จะเป็นแบบดีดีริง แล้วเวลาเราสวมใส่นะ ตัวนี้ ขอลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะคะ จะได้เห็นว่า กระจกด้านหน้ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ออกมาแล้ว สวยวิ่งวับมาก เห็นไหมคะ เปิดออกมา นี่ ทรงสวยรูปทรงดีนะคะ ตัวนี้ น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ จะหนักอยู่ประมาณ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักกิโลนิดๆนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม พอใส่ออกมาแล้วนะคะ รูปทรงจะประมาณนี้เลย รู้สึกว่าแบบ เห็นไหม มันใส่สบาย มันไม่หนัก ก็สำหรับใครที่อยากจะ เข้าไปช็อปนะคะ ก็เข้าไปลองดูในร้านนี้เลย Daling Shop นะคะ ตอนนี้ก็คือมีโปรโมชั่น แล้วก็มีส่วนลดอยู่ มีคูปองส่วนลดให้นะคะ ยังไงก็ ลองเข้าไปดูนะคะ และสำหรับรอบหน้ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ